สวัสดีครับ ตอนเย็นๆห้าโมงนิดๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่ตาม้วนก็ ปลูกแตงโมครับมื้อนี้เด้อครับนี่แหละ พันธุ์จินตลาเพิ่นว่า พี่น้อง นี่แหละพันธุ์จินตลา สิมากระป๋องหนึ่งครับพี่น้อง เอาว่าเลยพาไปเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะ พาไปดู ปลูกแล้วครับยังอยู่นี่ยังอยู่นี่น้อยยังสี่สามสี่หลุมนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมมีพาไปเดินนี่อันที่ผมปลูกแล้วครับ ปลูกเสร็จแล้วยังอยู่สามสี่หลุมเอ้า ก็เมื่อนี้ก็เป็นโอกาสอีกหนึ่งเพราะว่าเพิ่นว่าฝนที่ตกอยู่ประมาณวันที่สิบห้า เมษายนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนพุ่นนะเอ้ยตะบวนดีใจ เดี๋ยว ปลูกคอยฝนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลูกคอยฝนเออพี่น้อง อันนี้แหละครับ เมื่อวานผมก็ เอาฝุ่นมาใส่แล้วครับพี่น้อง นะครับวันนี้เราก็ปลูกเลยครับพี่น้องเนาะอ่ะ ให้พาไปเบิ่งนะพี่น้องตอนนี้ต้นมันปลูกแล้วครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เจ็ดแถว นี่ครับ พาไปดูนะครับพี่น้องเนาะ อากาศร้อนมากๆแล้วครับเพิ่นว่าพายุจะเข้ามาวันที่สิบเจ็ด เอ่อสิบสิบห้าวันถึงวันที่สิบเจ็ดเพิ่นว่าสิแหละเพิ่นว่าฝนพายุมาฝนตกเพิ่นว่าสิเนาะ ตาประมวลก็เลยจะปลูก ปลูกค่อยฝนนะครับพี่น้องเนาะ ง่ายๆของตาประมวลปลูกบ่ยากนะครับพี่น้องเด้อ ปลูกบ่ยากเลยครับพี่น้อง นี่แหละ ที่ปลูกตาประมวลก็ปลูกแบบว่าอันนี้เมล็ดเขานะครับพี่น้อง เดี๋ยวยังอยู่ กี่หลุมยังอยู่สามหลุมพี่น้อง นี่ก็ แทงไปก้าง นี่เลยครับพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็เอาเมล็ดโรยไปเลยครับพี่น้อง ทดลองเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่า ไอ้ปุ๋ยหมักตัวนี้ ไอ้มันจะมีความเค็มมากน้อยเพียงไหนนะครับพี่น้องเนาะ รอฝนลงมาหรือว่าถ้าฝนมาตกก็บ่เป็นหยังครับเขาจะจะ ซึมลงไปใต้ดินนี่แหละครับพี่น้องเนาะ อันนี้แหละ แต่ประมวลจะทดลองด้วยนะครับพี่น้องเนาะ คือ ปุ๋ยหมักตัวนี้ผมผมหมักไว้ประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆนั่นแหละครับพี่น้อง สองเดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง ผมก็จะโรยลงไปนะครับพี่น้อง เขาก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับพี่น้อง มีความชื้นอยู่นะครับนี่แหละ อ่ะ แล้วก็ทดลองนะครับพี่น้องเนาะ เรา อะไรก็ได้เราทดลองนะครับ นี่แหละ <laughs> เออ เอา นี่แหละ ทดลองไปเลยพี่น้อง นี่แหละ นี่ผมปลูกไปแล้วครับปลูกมาแต่นู้นนะครับพี่น้อง ยังอยู่นิดนึงจ้ะ นี่แหละ คือตรงนี้อากาศ หาโมงกว่าพี่น้องร้อนมากๆเลยครับผมนี่แหละ นี่บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็จะพาเดินดูนิดนึง นี่นะครับ เรา เป็น หนูทดลองยา <laughs> เนาะพี่น้องเนาะผมต้องมันก็อยากทดลองดูกันว่า ครับ ปุ๋ยที่ผมหมักไว้สองเดือนเนี่ยผมตามสูตรที่ผมทำนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ จะเป็นแบบว่า จะดีแค่ไหนนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราต้องทดลองในสูตรนี้บ้างต่อไปเราก็จะทำสูตร แบบนี้ถ้า ปลูกแตงโมแล้วรู้สึกว่าดีแล้วก็ แต่ว่างอกงามดีก็ เพราะว่า ผมบ่ได้ผสมปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้องอันนี้แบบว่าปุ๋ยหมักปุ๋ย ปุ๋ยหมักโดยตรงเลยครับแล้วก็แบบว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องเอาปุ๋ยเคมีมามา มาแอบอ้างมามาปนปะปนนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ไม่แล้วปะปน เราก็จะทำแบบ ปลอดสารอินทรีย์เป็นปลอดสารเป็น อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่ามันก็ปลิวมาเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ว่าเราก็ทำแบบในสูตรฉบับของ ตาประมวลนะครับ อันนี้เราทำตามสูตรของเราเองนะครับ ผมจะทดลองนะครับ ระยะหรือ อายุการเก็บเกี่ยวของแตงโมนะครับเจ็ดสิบวัน นะครับ เจ็ดสิบวัน เรานับตั้งแต่นี้ไปถึง อ่าถึงไอ้ มิถุนาเนาะพี่น้องเนาะ มิถุนานี่ก็ถึงว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้ก็จะ จบไปเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณมากๆนะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามได้ทักทายกันมานะครับพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านเต้ามันก็จะทำคลิปดีๆมีสาระให้พี่น้องได้รับชมไปเดี๋ยวอย่างน้อยถ้าเกิดแบบว่าถ้าเขาเกิดขึ้นมาผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ